โอ้โห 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 สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมก็ได้มาสำรวจหมายครับ ดูว่ามีปลาอะไรขึ้นจิบบ้าง ก็ ที่ตรงนี้ก็เมื่อก่อนก็เป็นหมายตกหน้าดินของผมเลยนะครับ วันนี้ก็ลองมาดูอีกครั้ง <laughs> ก็เห็นปลา ไม่รู้จะลอง ลองตีไปก่อนนะครับ มีหรือเปล่าลมแรงมาก โอ้ หมายแรกแล้วกันนะครับ วันนี้มาสำรวจดูเฉยๆครับ ก็ไม่ได้หวังที่จะได้ตัวปลาอะไรนะ ไอ้ยะ กำลังมาลองดู มาอย่างครับดิ ใครโทรมา เซเบสล่ะ ได้กี่ตัวล่ะ อ๋อ แล้วใจมาได้ โอ้พระเจ้าวะกะ <coughs> ปลายังได้ปลายังครับ ปลากดล่ะ กดปลากอ โอ้ไล่ไล่ไล่ เนาะ มีอยู่ <laughs> โอ้โห บ้านลูกคอกอะ ตีพุ่นละ ต้องมีเรือเนาะ <coughs> โดนแล้วครับท่านผู้ชม สโด โอ้ หลุดแล้ว ยังอยู่ โดนครับโดนครับท่านผู้ชมครับ ไม่รู้จะรอดหรือเปล่าครับ อย่า โอ้โห ตรงนี้ อุปสรรคเยอะเหลือเกินนะครับ สงสัยผมต้อง ลงแล้ว โอ้ยโทรศัพท์ โอ้โห มือถือ เห็นตามมาเมื่อกี้นะครับ <laughs> ไม่ไหวน้อง โอ้โห อุปสรรคครับ ลึกด้วย สงสัยจะหลุดแล้ว โอ้ยยังอยู่ ท่านผู้ชมครับ นี่ครับ ชะโดน้ำอิง โอ้โห แม่งเลย โอ้ช่วยหน่อย โอ้โหโอ้ มาแล้วครับ <laughs> ฮะ นี่ครับผม สงสัยหลุดแล้วอะ นี่ครับ มาแล้ว ต้องขอความช่วยเหลือหน่อย ตั้งไว้นะครับ ก็ว่า อยู่อยู่ครับ หันฟ้องฝุดๆอยู่ <laughs> กัดได้นะ ต้องขอความช่วยเหลือจาก ชาวบ้านหาปลานะครับ <laughs> ไม่รู้อยู่หรือเปล่าช่วยด้วยครับ
อาจจะอยู่
ตัวปลาใหญ่แต่มันมันอันนั้นน่ะ
เอออยู่อยู่ โอ้โห
ได้ละได้ละ โอ้กดตั้งกับผมเลยเถอะสุมาเถอะครับ
เอา มันยอมเข้าเลย เดี๋ยวกันตีเดี๋ยวกัน
โอ้โดนเต็มเต็มเลย
ได้อยู่เนาะ
ได้นะครับขอบคุณครับพี่
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ
น่าจะไม่หลุดแล้วนะ
บรรลุละ เออตบเบลอแล้ว
นี่ครับท่านผู้ชมครับ ไม้น้ำอิงครับ ก็ยังมีอยู่ ชะโด
แต่เนาะ
ครับผม ขอบคุณมากครับ
ครับ จะพูดมาถึงไง
โอ้ หิ้วขึ้นมาเลยดีกว่า โอ้ นี่ครับชะโด ชะโดโหด ตัวไม่ใหญ่ครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้น่าจะประมาณ น่าจะ ประมาณโลกว่าครับ ชะโดโหด นี่ครับโดนไปแล้ว ต้องขอบคุณ <laughs> ชาวบ้านนะครับ ที่ หาปลาในละแวกนี้นะครับ ก็ จะมาช่วยพยายามตักให้ <laughs> แต่ก็ โอเคครับผม ขึ้นมาจนได้นะครับผม เป็นชะโดโหด เราต้อง กำจัดมันออกไปนะครับ โอเคครับ ก็เป็น หมาย หมายบริเวณนี้เขาเรียกว่าหมาย วังผานะครับผม ก็ มีทุกที่นะครับชะโดนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ สวัสดีครับ